โปรเจกต์ 4 ทีม 15 การจัดเก็บหนังสือราชการ แบบฟอร์มสำนักงาน การจัดโครงสร้างการบริหารงานสำนักงาน ทั้งในภาพรวมและแต่ละหน่วยงาน องค์ประกอบสำคัญของงานเก็บเอกสารราชการมี 5 ส่วน ส่วนที่ 1 ระเบียบ กำหนดวิธีการจัดเก็บไว้ 3 แบบ แบบที่ 1 การเก็บระหว่างปฏิบัติ คือการเก็บหนังสือที่ปฏิบัติยังไม่แล้วเสร็จ ให้อยู่ในความรับผิดชอบของเจ้าของเรื่อง โดยให้กำหนดวิธีการเก็บให้เหมาะสมตามขั้นตอนของการปฏิบัติงาน เช่น เรื่องเบิกจ่ายจากเงินรายได้ แบบที่ 2 การเก็บเมื่อปฏิบัติเสร็จแล้ว คือการเก็บหนังสือที่ปฏิบัติเสร็จเรียบร้อยแล้ว และไม่มีอะไรที่จะต้องปฏิบัติต่อไปอีก แบบที่ 3 การเก็บไว้เพื่อใช้ในการตรวจสอบ คือการเก็บหนังสือที่ปฏิบัติเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่จำเป็นจะต้องใช้ในการตรวจสอบเป็นประจำ ไม่สะดวกในการส่งไปเก็บยังหน่วยเก็บ ให้เจ้าของเรื่องเก็บเป็นเอกเทศ โดยแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ขึ้นรับผิดชอบก็ได้ เมื่อหมดความจำเป็นที่จะต้องใช้ในการตรวจสอบแล้ว ให้จัดส่งหนังสือนั้นไปยังหน่วยเก็บของส่วนราชการ โดยให้ถือปฏิบัติ
ส่วนที่ 2 ระบบการจัดเก็บเอกสาร ระบบการจัดเก็บเอกสารที่ได้รับความนิยมใช้จัดเก็บเอกสารในปัจจุบันมี 4 ระบบด้วยกันคือ 1. ระบบจัดเก็บเอกสารตามหัวข้อเรื่อง 2. ระบบจัดเก็บเอกสารตามชื่อหน่วยงานหรือชื่อบุคคล 3. ระบบจัดเก็บเอกสารตามชื่อสถานที่ตั้งของหน่วยงาน 4. ระบบจัดเก็บเอกสารโดยใช้เลขรหัสแทนเรื่องเรื่องหนึ่ง ระบบเก็บตามหัวข้อเรื่องหรือชื่อเรื่อง โดยทั่วไปตามหลักสากล มีการจำแนกหัวข้อเรื่องใหญ่ๆไว้ 10 หมวดด้วยกัน ดังนี้ หมวดที่ 1 เรื่องการเงินงบประมาณ หมวดที่ 2 เรื่องคำสั่ง ระเบียบ ประกาศ พระราชบัญญัติ พระราชกฤษฎีกา มติคณะรัฐมนตรี หมวดที่ 3 เรื่องโต้ตอบทั่วไปขอความร่วมมือ หมวดที่ 4 เรื่องบริหารทั่วไป หมวดที่ 5 เรื่องบริหารบุคคล หมวดที่ 6 เรื่องเบ็ดเตล็ด หมวดที่ 7 เรื่องประชุมสัมมนา หมวดที่ 8 เรื่องฝึกอบรม บรรยาย ทุน ดูงานต่างประเทศ หมวดที่ 9 เรื่องวัสดุ ครุภัณฑ์ ที่ดิน และสิ่งก่อสร้าง หมวดที่ 10 เรื่องรายงานและสถิติ
ส่วนที่ 3 นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับจัดเก็บเอกสาร อุปกรณ์ที่ใช้จัดเก็บเอกสารประกอบด้วย 1. แฟ้มเก็บเอกสารชนิดต่างๆ 2. ตู้และชั้นเก็บเอกสารชนิดต่างๆ 3. อุปกรณ์ช่วยเก็บเอกสารอื่นๆ แฟ้มสำหรับเก็บเอกสารนะครับ มีด้วยกัน 4 ชนิดก็คือ 1. แฟ้มปกอ่อนชนิดเจาะใน คุณสมบัตินะครับ 1. ใช้เก็บเรื่องระหว่างปี 2. ใช้เก็บเรื่องปฏิบัติเสร็จแล้ว 3. ใช้เก็บระเบียบต่างๆ 2. แฟ้มแขวนนะครับ คุณสมบัติ 1. ใช้เก็บเรื่องระหว่างปี 2. ใช้เก็บระเบียบคำสั่งและข้อบังคับที่จำเป็นต้องใช้อยู่เสมอ 3. ใช้เก็บประวัติส่วนบุคคล 3. นะครับ แฟ้มปกแข็งชนิดสปริงจับในและเจาะใน ควรใช้ชนิดจับในนะครับ คุณสมบัติ 1. ใช้เก็บหนังสือเข้าใหม่ 2. ใช้เป็นแฟ้มเก็บเรื่องระหว่างปฏิบัติ 3. ใช้เป็นแฟ้มเก็บเรื่องลับถึงลับมาก 4. นะครับ แฟ้มสันหนาชนิดเจาะใน คุณสมบัตินะครับ 1. ใช้เก็บเรื่องเมื่อตอนสิ้นปี หรือเก็บเรื่องต่อเนื่อง 2. ใช้เก็บระเบียบและหลักเกณฑ์วิธีการปฏิบัติงานต่างๆ 3. ใช้เก็บเรื่องที่มีความหนามากกว่าปกติ
ส่วนที่ 4 การจัดทำและการจัดวางแฟ้มเก็บเอกสาร ขั้นตอนการจัดทำแฟ้มเก็บเอกสาร 1. นำแฟ้มเก็บเอกสารชนิดต่างๆ มาติดกระดาษสีประจำหมวด สีประจำหมวดคือสีที่กำหนดให้เป็นสัญลักษณ์ประจำหมวดเก็บเอกสารในแต่ละหมวด 2. พิมพ์ชื่อรหัสหมวดใหญ่ ชื่อหมวดย่อย และพิมพ์ชื่อแฟ้มเก็บเอกสารให้มีขนาดที่พอดีกับแฟ้มที่ใช้เก็บเอกสารชนิดนั้นๆ 3. ตัดกระดาษที่พิมพ์ชื่อรหัสหมวดและพิมพ์ชื่อแฟ้มเก็บเอกสารใหม่มีขนาดพอดีกับแฟ้ม 4. นำกระดาษที่ตัดไว้แล้วมาทาด้วยกาวชนิดแท่ง และนำไปปิดทับบนกระดาษสีประจำหมวดที่ติดไว้ที่แฟ้มก่อนแล้ว และปิดทับด้วยกระดาษกาวใสอีกครั้ง เพื่อให้มีความสวยงามและทนทานไม่ให้หลุดง่าย กระดาษที่พิมพ์รหัสหมวดหมู่เอกสารต้องให้มีขนาดเล็กกว่ากระดาษสี เพื่อให้สังเกตเห็นสีประจำหมวดได้โดยง่าย 5. แฟ้มปกอ่อนมีแถบยื่นให้ติดกระดาษสีและชื่อแฟ้มที่แถบยื่น 6. แฟ้มสันหนาเจาะในให้ติดชื่อไว้ที่สันแฟ้ม ส่วนที่ 5 ข้อควรปฏิบัติสำหรับผู้ปฏิบัติงานจัดเอกสาร 1. แฟ้มเก็บเอกสารที่นำเข้าเก็บในลิ้นชักหรือในตู้เหล็กหรือชั้นเก็บเอกสารแต่ละแฟ้มจะต้องพิมพ์หมายเลขรหัสและพิมพ์ชื่อเรียงตามลำดับหมวดหมู่หรือพิมพ์ชื่อบุคคลหรือชื่อหน่วยงานตามลักษณะการเก็บเอกสารที่กำหนดไว้ 2. ตู้เก็บเอกสารจะต้องมีป้ายบอกชื่อเรื่องหรือป้ายบอกหมวดหมู่เอกสารที่เก็บไว้ภายในตู้หรือภายในลิ้นชักที่เก็บเอกสารทุกตู้และทุกลิ้นชัก 3. การเก็บเอกสารไว้ในตู้เก็บที่มีลิ้นชัก ควรเก็บเอกสารที่มีความถี่การใช้อยู่เสมอ ไว้ในลิ้นชักที่อยู่ในระดับสายตา ลิ้นชักที่ 1 หรือ 2 เพื่อให้สะดวกในการนำเอกสารเข้าเก็บและเพื่อความสะดวกในการค้นหา 4. ไม่ควรเก็บเอกสารมากกว่า 1 เรื่องในแฟ้มเดียวกัน ยกเว้นแฟ้มหมวดเบ็ดเตล็ด 5. ห้ามนำเอกสารที่ไม่ได้เย็บชุดเก็บใส่แฟ้มแล้วนำไปเก็บในตู้ลิ้นชักเก็บเอกสาร